ถ่ายทอดความเป็นวันทองไร้ใจ ก็เหมาะสมลงตัวเป็น casting ที่ใช่มากๆครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางเอกซีรีส์วันทองไร้ใจ ผู้รับบทวันทองและเป็นหนึ่งครับ น้องเฌอปราง อารีย์กุล โอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องเฌอปรางครับ ตายแล้วสวยจนไม่กล้ายืนใกล้เลย
พี่ช่วยจัดการหางนกยูงนี้
ขอบคุณนะ
เออ
สวยกินคนมากอยู่ลูกวันนี้นะครับ สวยทะลุมิติมาเลยน้องเฌอปรางนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ได้มารับบทบาทที่หลายคนจับตามานานครับว่าใครจะมาเล่นเป็นวันทองในเรื่องวันทองไร้ใจ
ดีใจค่ะ
ครับ
จริงๆก็พี่เทสเคยเกริ่น
เกริ่น
เกริ่นเกริ่น
แม่ขออภัยเกริ่นไว้กับเชอสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาด้วยแบบเป็นอะไรยังไงเรายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่นหรือเปล่าแต่ตอนที่เขาแบบ
ครับ
confirm ว่าเอ้ยอยากให้เชอเล่นจริงๆเชอก็แบบแต่เชออยู่ต่างประเทศนะพี่เราจะสู้กันใช่ไหม ก็ขอบคุณมากค่ะพี่ๆที่แบบจะลุยไปด้วยกันกับเชอแล้วก็เชอก็ดีใจมากๆที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าก็เป็น live เขาเรียก WEBTOON
ครับ
ที่จะมาทำเป็น live action ที่ทุกคนก็ติดตามอยู่แล้วก็รู้สึก กดดันนิดนึง แต่ว่าเราก็แบบดีใจที่แบบจริงๆ
ครับ
ก็เหมือนมี mention ชื่อเราเกี่ยวกับตัวละครนี้มาก่อนแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็จะทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ฝากเรื่องวันทองไร้ใจในเวอร์ชัน live action ไว้ด้วยนะคะ
แม่น้องเฌอปรางบอกว่ากดดันมากๆ ซึ่งเอาจริงผลงานต่างๆที่ผ่านมาของน้องเฌอปรางเนี่ยก็ดูหนักหนาสาหัสแล้วก็กดดันเหมือนกัน อย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ร่วมงานกับทางจูเวไนล์ก็คือเรื่องบุษบาลุยไฟนะครับซึ่งก็เป็นพีเรียดฟอร์มใหญ่ที่เคยสร้างชื่อมาแล้วด้วยนะครับน้องเฌอปรางรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งกับจูเวไนล์
ใช่ค่ะ ก็สบายใจค่ะ แล้วก็คุ้นเคยกับพี่ๆอยู่แล้วด้วย แล้วก็เรียกว่าเป็น period รอบนั้นก็เป็น period รอบนี้ก็มีกึ่งเป็นความเป็น period เป็นหลัก แต่ว่าก็มีช่วงแบบปัจจุบันบ้าง ก็เลยสบายใจได้ว่า เอ้ย เราก็คุ้นเคย แล้วก็เชื่อมือได้เลยว่างานภาพงานแบบความ detail ต่างๆ เขาก็จะลงให้เต็มที่แน่นอนค่ะ
นี่เป๊ะแน่นอนนะครับการันตีนะครับน้องเฌอปรางการันตีว่าค่ายนี้ทำปั๊บไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ
แซวแซวอีกแล้ว <laughs> อะไรนะ งานไม่ผ่านเราก็เติมถมทุนเข้าไปเพิ่ม
ฮะ พูดอะไรกัน
ผายมือ
CEO ที่อยู่นี่
ไม่รู้วันนั้นเราทำบุษบาลุยไฟกันแล้วอะไรสักอย่างอะไร
ไม่ต้องพูด
โอเค
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราทำงานให้ดี เราอยากให้งานออกมาดีตอนนั้นอ่ะพี่เขาก็แบบว่าแบบให้เชื่อมั่นว่าพี่เขาจะทำให้ดี
ใช่ครับ
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นแบบหนูอะไรเงี้ย
ซึ่งเรื่องนี้
หนูไม่ได้หมายถึง
ไม่ขาดทุนค่ะ
ประมาณนั้น โอเค
โอเคอ่ะเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องเฌอปรางบอกเลยว่าอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วคือจะมาถ่ายทำยังไงต้องเล่าก่อนว่าไปต่างประเทศนี่คือไปทำอะไรที่ไหนยังไงแล้ว พออยู่ต่างประเทศแล้วต้องมาถ่ายเรื่องนี้หนูทำยังไงอ่ะ
คือตอนแรกหนูก็ถอดใจเรื่องนี้ไปสักพักนึงแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้ฉันอาจจะไม่น่าจะมีโอกาสได้เล่นแล้วแหละ เพราะว่าไปเรียนต่อค่ะตอนก็จริงๆตอนนี้เรียนต่ออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
พี่นึกว่า drop แล้วนะเนี่ย
หนูเพิ่งบินมาเมื่อเช้าค่ะ
เพราะว่า เห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าเรา เอ๊ะตกลงเชอเรียนโทจริงไหมนะ
เรียนโทจริงค่ะ
จริง
มีหลักฐาน
นี่เพิ่งบินมาเมื่อเช้าเลย
เพิ่งบินมาเมื่อเช้าค่ะเพิ่งบินมาเมื่อเช้าแล้วก็มาร่วมงานแถลงข่าวตอนนี้เลยใช่ก็จริงๆบินไปกับญี่ปุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆมีถ่ายภาพยนตร์อยู่ในเดือนที่แล้วแล้วก็ทุกวีคค่ะ3วันช่วง
ครับ
weekend อยู่เมืองไทยแล้วก็4วันช่วงเรียนอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
นี่ญี่ปุ่นก็แค่ปากซอยสำหรับเฌอปราง
นี่ หนูก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันแต่เราก็เต็มที่ค่ะเราแบบโอเคถ้าเกิดว่ามันได้จริงๆแล้วก็อันนี้เป็นช่วงเวลาที่เจอจริงๆมีธุระที่แบบอื่นกลับมาอยู่แล้วอันนี้ก็แบบพอเหมาะพอเจาะกันพอดีที่เราจะมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบถือโอกาสมาร่วมงานนี้ด้วยเลยค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะทีนี้ถามทางผู้กำกับบ้างนะครับว่าเห็นอะไรในตัวน้องเฌอปราง
จริงค่ะ ขอบคุณมาก
เห็นอะไรในตัวน้องเฌอนะครับไม่ใช่เห็นตัวอะไรในน้องนะฮะ เห็นอะไรในตัวน้องเฌอ
ขอบคุณมากนะคะ
คือผม คืออีกหมวกหนึ่งผมเป็น executive producer นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง balance ระหว่าง business need กับ creativity ใช่ไหมครับ ในมุมของ creativity เนี่ยก็คือว่าแน่นอนละน้องมีความเหมาะสมกับบทหรือเปล่าใช่ไหมครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้อย่างที่ทุกคนรักเนี่ยก็คือเรารู้ว่าเขาเป็น ผู้หญิงที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองเขาไม่อยากพึ่งพาคนอื่นเขาอยากจะพึ่งตัวเองให้ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ สิ่งเหล่านี้ สำหรับผมนะตั้งแต่ต้นนะคือชื่อแรกที่แบบขึ้นมาในหัวผมก็คือน้องเฌอปราง นะครับ ทีเนี้ยพอมันฟิตในส่วนที่เป็น creativity แล้วอะถามว่าน้องฟิตในส่วนที่เป็น business need หรือเปล่าคำว่า business need ของผมก็คือว่าแล้วลูกค้าผมเขาจะโอเคหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะว่าลูกค้าทุกเจ้าครับย่อมอยากจะได้ นางเอกหรือพรีเซนเตอร์ที่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง น้องก็ฟิตตรงนั้นด้วยเพราะสำหรับผมผมรู้สึกว่าน้อง tick all the boxes เพราะฉะนั้น สำหรับผมผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้คือตัวเลือกที่ ดีมากๆ และต้องขอบอกงี้ฮะว่า มันไม่ใช่ว่ามันจบที่ผมนะ เพราะผมเองผมก็จำได้ว่าเฮ้ยน้องไปเรียนโทที่ญี่ปุ่นดีหว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาจะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยผมเองผมก็เลยพยายามลองคุยกับทางผู้จัดการของน้องนะครับว่า ไม่ได้โทรมากดดันแต่อย่างใด
แต่โทรข้ามประเทศ
แต่ว่าเรากำลังจะมีเปิดเรื่องนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าน้องเนี่ยเหมาะมากๆคิวถ่ายประมาณนี้ น้องไหวไหมแต่อย่างแรกเลยที่อยากจะฝากไว้คือให้น้องอ่ะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองก่อน เพราะทุกครั้งที่น้องบินกลับมาแล้วบินกลับไปพี่ไม่ได้ไปด้วย <laughs> เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดดูแลตัวเองได้ เราค่อยมาว่ากันก็ได้ครับ แล้วอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวเชอร์มากๆก็คือว่าทางเชอร์และผู้จัดการเนี่ยคือรับปากผมไว้ว่าขอเวลาสักประมาณ 3-4 อาทิตย์เดี๋ยวจะลองไป work เรื่องโลจิสติกดู ปรากฏว่า 3-4 อาทิตย์ ผมก็กังวลใจ เขาโทรกลับมาวันที่เขาสัญญาว่าจะโทรกลับหาผมจริงๆฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไป work มาแล้ว เขาสามารถทำได้แล้วเขาก็อยากจะเล่นด้วยเพราะว่าเขาเองเขาอ่านเรื่องนี้มาเขารู้สึกอิน เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมว่าแบบมันคงไม่มีตัวเลือกที่เหมาะกว่านี้แล้วล่ะครับ
ค่ะ
แล้วคุณก้าวมั่นใจในตัวน้องเฌอปรางแค่ไหน
ที่สุด จริงๆเปิดกล้องได้เลยนะวันนี้ กล้องไหนไม่ได้
นักแสดงครบหรือยังก่อน
<laughs> เปลวก็มีแล้ว
อ๋อ คุณพูดแล้วนะ
อันนี้เปลวคำ
ผู้กำกับพูดเลยนะครับพี่ๆครับ
เชิญชาวเน็ตเต็มที่เลยนะคะแสดง
เชิญชาวเน็ตมาทำอะไรมาจวกนะฮะ
เชิญชาวเน็ตแสดงความเห็นกันได้เต็มที่ มั่นใจอยู่แล้วค่ะเราเคยร่วมงานกับเฌอปรางอยู่แล้วเนาะตอนบุษบาลุยไฟอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงเรารู้ว่าเขาแบบใจเขานำมาอยู่แล้วอะแล้วอะไรก็ตามที่ใจมันมาทุกอย่างมันตามมาแน่นอน
ครับ ครับ แล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ฮะ
คุณฐิติค่ะ
ครับก็น่าจะเป็นช่วงแบบต้นเดือนกุมภานะครับเราคิดว่าแบบว่าเราจะได้ชมเรื่องนี้น่าจะประมาณ Q3 หรือ Q4 ของปีหน้านะครับประมาณโดยประมาณนะครับ
ได้เลยครับรอติดตามกันให้ดีนะครับว่าซีรีส์ Live Action เรื่องวันทองไร้ใจนะครับจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับน้องเฌอปรางครับฝากผลงานสักหน่อยเรื่องนี้ฝากเชิญชวน
ก็ฝากทุกคนไปอ่านก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยอ่านวันทองไร้ใจนะคะ ไปลองอ่านกันได้นะคะ แล้วก็สนุกมากๆเป็นที่แบบจริงๆเชอรู้จักมานานมาก แล้วก็เคยอ่านมานานมาก แล้วก็ยังจะติดตามกันอยู่ต่อไปนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมารับบทนี้นะคะ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ เชอก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเฌอปรางนะครับ ทีนี้ให้ผู้กำกับฝากบ้างครับ
ฝากเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
คุณจะฝากเรื่องอื่นก็ได้ผมไม่ติดเลย แล้วแต่คุณเลยไม่อยู่ในมือ
ไม่ดิฉันถ่วงเวลาเฉยๆ <laughs> ฝากติดตามค่ะวันทองไร้ใจนะคะ มัน ความพิเศษของเรื่องนี้อย่างที่พูดไปในตอนต้นแล้วอะค่ะว่าด้วยความที่พอเรา adapt มาจากทั้งวรรณคดีที่มีคนรักและรู้จักเยอะมากอะเนาะเสภาขุนช้างขุนแผนมันเป็นตำนานมันมี value ของมันมันมีคุณค่าในทุกๆครั้งที่เราหยิบมันมาทำใหม่ทุกๆครั้งวันทองไร้ใจก็เป็น WEBTOON ที่น่าจะโด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งเนาะมันล้วนแต่เป็นที่รักอะค่ะล้วนแต่ผลงานเป็นที่รักเพราะฉะนั้น เราจะทำผลงานอันเป็นที่รักของทุกคนไม่ว่าจะแฟนวรรณกรรมหรือแฟน WEBTOON ให้ดีที่สุดอย่างที่สัญญาได้เลยว่าเราจะทั้งเคารพต้นฉบับ แล้วก็ทำให้ประเด็นของความที่หลายๆคนกังวลนะที่ทั้งขุนช้างขุนแผนและวันทองไร้ใจพยายามจะฉายภาพนี้อย่างเรื่องของชายเป็นใหญ่หรือสตรีหรือความ fluid ของเพศหรืออะไรต่างๆ เราจะทำให้มัน make sense ที่สุดค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและนักแสดงจากไลฟ์วันทองไร้ใจนะครับซีรีส์ Live Action นะครับรอติดตามได้เลยประทับใจแน่นอนนะครับองค์ประกอบครบถ้วนคุณภาพคับแก้วขนาดนี้นะครับมั่นใจว่าปังแน่นอนนะครับกับโปรเจกต์ซีรีส์ Live Action วันทองไร้ใจครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญ